อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิต on Zoom ครับชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรสามารถออกแบบเองได้ทั้งในปัจจุบันชาตินี้แล้วก็ภพชาติต่อไปนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยในวันนี้นะคะ มีคุณรณกรเอี่ยมกำชัยค่ะ แล้วก็ดิฉันสายใจวลีรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ ในทุกๆสัปดาห์นะคะ เราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิต เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญ โอ้โห ต้องบอกว่ามากันหลากหลาย ทุกวงการอาชีพเลยค่ะ เตรียมพร้อมที่จะมาเป็นต้นบุญต้นแบบ และที่สำคัญจะมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะ อย่างที่ทางรายการเน้นย้ำคุณผู้ชมอยู่เสมอเลยนะคะว่าทุกท่านนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
ถูกต้องครับในสัปดาห์นี้เรามาพบกับนักธุรกิจนะครับที่ทำประสบความสำเร็จในชีวิตแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อืม
คือประสบความสำเร็จทั้งชีวิตทางโลกแล้วก็ทางธรรม
ค่ะ
สามารถทำธุรกิจกับจิตใจเนี่ยควบคู่ไปด้วยกันได้นะครับเพราะว่ามีโอกาสได้เข้ามาศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
จากนั้นก็ประกอบธุรกิจนะครับทั้งชีวิตและจิตใจ จนกระทั่งมีเคล็ดที่ไม่ลับเลยครับว่าความสำเร็จในชีวิตเกิดขึ้นได้ต้องมีบุญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนั่นเองดังนั้นในวันนี้ครับรายการขอต้อนรับนะครับคุณเอกวัฒน์รัตนสิริอำไพครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคุณเอกวัฒน์รัตนสิริอำไพค่ะ ท่านเป็นประธานบริษัท บี เอ็ม จี Best My Group หรือว่าทุกคนเนี่ยจะเรียกท่านว่าประธานเบิร์ด
อืมถูกต้องครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
บริษัทนี้นะต้องเรียนคุณผู้ชมว่ากาแฟเนี่ยอร่อยอร่อยจริงๆ
เหรอคะอ่ะถ้างั้นต้องถามแล้วนะคะ
อืม ครับ
อยากให้ประธานเบิร์ดก่อนอื่นนะคะ ให้คุณผู้ชมทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักกันก่อนสักนิดนึงว่าภูมิลำเนาเดิมนะคะ อยู่ที่ไหนอย่างไร แล้วก็วัยเยาว์เนี่ยชีวิตผูกพันกับพระพุทธศาสนาหรือไม่อย่างไรคะ
ค่ะเอ่อก็สวัสดี เอ่อกัลยาณมิตรทุกท่านทั่วโลกนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องเอ่อพิธีกรทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
น้องน้องฮิมกับน้องใสใจนะครับซึ่งเอ่อเป็นพิธีกร
ค่ะ
เอ่อที่ เอ่ออยู่ในดวงใจมาตั้งแต่เอ่อประธานเบิร์ดเข้าเข้าสู่วัดใหม่ๆนะครับนะแล้วก็จนกระทั่งต่อเนื่องมาเรื่อยๆก็เห็นทั้งสองท่านเนี่ย
อืมขอบคุณค่ะ
เอ่อก็ชื่นชมโดยตลอดเลยนะครับเนาะต้องต้องบอกว่าจริงๆแล้วเอ่อ
สาธุ
เรียกเรียกพี่เบิร์ดก็แล้วกันนะครับเนาะพี่เบิร์ดเนี่ยก็เข้า
ค่ะ
เอ่อ วัดเนี่ยตั้งแต่ มัธยมปลายนะครับนะตั้งตอนเป็นเอ่อเรียนอยู่มัธยมปลายแล้วก็
อืม
เอ่อที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเด็กบ้านนอกนะเป็นเด็กจังหวัดชลบุรีนะครับลูกชนคนพนัสนะครับคน
อืม ค่ะ
อืม
พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ เอ่อสมัยก่อนนี้ก็เอ่อครอบครัวก็ค่อนข้างยากจนนะเพราะว่า เอ่อ ต้องต้องอาศัยวัดอยู่เนาะสมัยก่อนนี้ก็เป็นเป็นเด็กวัดมาก่อนนะครับนะ อ่าตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็ เอ่อสอบเข้า เอ่อโรงเรียนมัธยมนะครับของอำเภอแล้วก็มาอยู่กับคุณครูนะครับนะ มาอยู่กับคุณครูมาอยู่บ้านพักครูช่วยคุณครูทำงานแล้วก็เรียนหนังสือแล้วก็ได้ทุนเรียนมาตลอดนะครับอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเอ่อเข้ามาใน เอ่อต้องบอกว่าตอนตอนเด็กๆตอนป ห้านะครับนะอายุประมาณสิบขวบเนี่ย เอ่อสอบ สอบได้เป็นที่หนึ่งของโรงเรียนใช่ไหมครับแล้วก็มา
อืม
อืม
สอบเอ่อระดับตำบลก็ได้ที่หนึ่งของตำบลสอบเอ่อระดับอำเภอแล้วก็มาสอบได้เป็นที่หนึ่งของจังหวัดชลบุรีเป็นตัวแทนของจังหวัดชลบุรีมาสอบชิงทุนในกรุงเทพนะสมัยก่อนนู้นนะ
ค่ะ
เอ่อตอนนั้นครูพามาเนี่ยก็ปรากฏว่าคุณครูเนี่ยบ้านอยู่ใกล้วัดปากน้ำภาษีเจริญครับก็เลยได้มีโอกาสครั้งแรกในชีวิตเลยก็คือเข้ามาตอนอายุสิบขวบได้ไปกราบเอ่อเอ่อหลวงปู่วัดปากน้ำที่วัดปากน้ำเมื่อสมัยสักสี่สิบปีที่แล้วเนาะประมาณสักสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ
อ๋อ อ
ค่ะ
ตอืนนั้นตอนนั้นหลวงปู่ท่านก็เอ่อยังเอ่อเขาเรียกว่า
ม
ยังอยู่ใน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 แก้วนะครับนะในแก้วยังไม่ได้มาเป็นโลอ่าเอ่อที่ที่ปัจจุบันอ่าที่เรือนทองในปัจจุบัน
อ๋อ เป็นเรือนทองจากโลเรือนแก้วเป็นเรือนทองถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่เนาะเนี่ยก็ก็ก็ผูกพันเหมือนกับครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นครั้งหนึ่งที่รู้สึกประทับใจแล้วก็ผูกพันกับหลวงปู่มาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแล้วจนกระทั่งเอ่อเข้ามาเรียนในกรุงเทพ
ครับ
ก็มาอยู่วัดในกรุงเทพอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ เอ่อ ตอนมปลายได้มีคุณครูท่านหนึ่งนะครับนะเอ่อเป็นครูฝึกสอนนะครับอาจารย์ระเบียบอินทองนะท่านก็เอ่อชวนมาที่วัดพระธรรมกายในครั้งนั้นตอนอายุเอ่อประมาณสิบเจ็ด
ครับ
สิบแปดเนาะประมาณนั้นนะครับ
อืม
อ๋อพอ
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
ค่ะ
ที่ที่เข้ามาครับ
แสดงว่าจริงๆชีวิตของท่านประธานเบิร์ดเนี่ยเป็นอารามบอยนะครับก็เป็น
อืม
<chuckles>
เด็กเก่งและดีเลยแหละเรียนก็เก่งด้
จะเออ
<chuckles>
วย <laughs> แล้วก็ยังเป็นเด็กดีด้วยจนกระทั่งเห็นบอกว่าได้มีโอกาสตามคุณครูมาที่วัดพระธรรมกาย
ค่ะ อืม อืม
วินาทีแรกวันแรกอยากให้พาทั้งรณกรแล้วก็คุณสายใจเนี่ยย้อนไปนิดนึงครับว่าบรรยากาศของวัดพระธรรมกายในยุคเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วพอเรา
ใช่
อืม
มาถึงเนี่ยความรู้สึกดวงใจของเราตอนนั้นมันรู้สึกอย่างไรบ้างครับประธานเบิร์ด
ประมาณปีไหนคะ
เอ่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าประมาณนั้นนะ
อื
รณกรยังไม่เกิดเลย
เชื่อมเชื่อมกัน
ม
ครับคุณสายใจตอนนั้น
ช่วงนั้นนะครับนะ
ค่ะ
อืมครับเป็นยังไง
ค่ะ
เออ
ครับตอนนั้นความรู้สึกของเราตอนนั้น
โอ้ย นี่พูดพูดแล้วขนลุกอยู่ทั้งตัวเลย
อืมสาธุ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้นึกถึงถึงภาพตรงนั้นเท่าไหร่นะครับเนาะ
สาธุ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเหมือนกับแบบเออได้ย้อนกลับไปเอ่อระลึกถึงในตอนนั้นเนี่ยก็ทาง ทางไปลำบากมากเพราะว่าทางเข้าจาก
อืม
ปากซอยบางขันนะครับเนาะแล้วก็กว่าจะไปถึง ศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมสมัยก่อนนู้นนะครับเนาะก็
ค่ะ
โอ้โหนั่งรถสองแถวอะไรต่างๆลำบากเลยกว่าจะได้เข้าไปในบรรยากาศตรงนั้นนะครับแต่ว่า
อืม
พอได้เข้าไปถึงในในในเขตวัดตอนนั้นยังไม่มียังไม่มีข้างนอก สองพัน ไร่เนาะยังมีแต่เฉพาะเขตวัดเป็นหลังคามุงจากสมัยก่อนนะครับแล้วเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มออกจากตรงดุสิตออกมาตรงสร้างสภาหลังคามุงจากตอนนั้นนะครับเนาะก็
ค่ะ
คือบรรยากาศจะเรียบร้อยแล้วก็ทุกคนจะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเนาะแล้วก็ เข้าไปแล้วก็มีความสุขซึ่งพอดีตอนนั้นเนี่ย คุณครูก็ให้ไปช่วยอยู่ตรง ตรงเหมือนกับมีมีโต๊ะสวัสดิการที่ชุดอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยพี่เบิร์ตเป็นคนขายคนแรกเลย
อ๋อ เหรอคะ
นะครับที่ตอนนั้น <laughs> หมายถึงว่าเป็นของของที่ทางวัดรับมาแล้วก็มาเหมือนกับว่าได้ได้ได้มาให้สาธุชนได้ได้ใส่ชุดเสื้ออุบาสกอุบาสิกาสมัยก่อนนู้นนะครับนะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
กว่าจะมาถึงปัจจุบันที่ที่เป็นชุดขาวทั้งหมดอยู่เนี่ยนะครับเนาะตอนนั้นก็ยังยังใส่ขาวๆทั่วๆไปยังไม่ได้เป็นรูปแบบฟอร์มที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ
ค่ะ
อืม
ก็ก็ก็ค่อยๆมาเรื่อยๆเลยจนกระทั่ง ต้องบอกว่า เรียนมหาลัยมาทำงานนะครับเนาะก็ก็คลุกคลีอยู่ตรงนี้นะมีบางช่วงอาจจะมีบ้างที่ ขาดหายไปบ้างเพราะว่า
อืม
ไปทำงานยุ่งๆก็อาจจะไม่ได้เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็จะมีวันอาทิตย์ต้นเดือนที่จะต้องเข้า
ค่ะ
ทุกๆเดือน
อืม
นะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามในเรื่องของธุรกิจนะคะ จบการศึกษาในในส่วนของ บริหารโดยตรงไหมคะ
เอ่อจริงๆแล้วสอบ เข้ามสวประสานมิตรเป็นครูสอบเอ่อสอบสอบ
อืม
เอ่อก็เรียกว่าวิชาที่ได้คะแนนสูงสุดตอนที่สอบสัมภาษณ์นี่เขาบอกว่าวิชาเอ่อการทดสอบการเป็นครูนะครับนะได้คะแนนสูงสุดนะครับในตอนนั้นแล้วก็แต่ว่าจริงๆแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นครูเลยนะครับต่อตั้งแต่เรียนมหาลัยก็เข้ามาสู่ทำงานบริษัท
อืม
เอ ไอ เอ ตอนนั้นนะครับนะจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็อยู่บริษัทเดียวสามสิบสองปีถึงปัจจุบันนี้
อืม ค่ะ
อืม
แล้วบริษัทล่าล่าสุดนะคะ บี เอ็ม จี เนี่ยค่ะ Best My Group นี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับประเภทไหนอย่างไรคะ
อันนี้อันนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นเนี่ยก็มาทำกับครอบครัวกับกลุ่มที่มีความสนิทสนมกันนะครับนะก็มาเริ่มต้นในการสร้างธุรกิจ
อืม
บริษัท บี เอ็ม จี Best Group ก็เป็น บริษัทผู้ผลิตและก็จำหน่ายเรื่องของ เครื่องสำอางแล้วก็กาแฟสุขภาพนะครับนะโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ
บี เอ็ม จี Coffee นะครับตอนนี้ถือว่าเป็นกาแฟสุขภาพที่ที่ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ เอ่อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันนี้ก็เพิ่งมาเริ่มต้นเมื่อประมาณสัก สองสาม ปีที่ผ่านมา
อื
อืมคือ Product ของบริษัทเนี้ย
มค่ะ
ครับ
คือได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมครับประธานเบิร์ตกินรีทองคำนะตอนนั้น
ใช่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 
แล้วจำได้ว่าประธานเบิร์ตเหมือนเคยเล่าให้รณกรฟังว่าชื่อบริษัทคำว่า Best My Group เนี่ยจริงๆมีที่มาด้วยนะแล้วก็มี
ค่ะ
โอ้โหอันนี้
ที่มาเกี่ยวกับ
อา
ลงลึกได้ไหมครับอยากให้เล่าให้ฟังเพราะว่าโอ้โห
โอ้ อันนี้ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
จริงเหรอครับอยากให้เปิดเผยให้ฟังนิดนึงบอกว่าเออคำว่า
ค่ะ
เอ อนะ
Best My Group เนี่ยมันมีที่มานะ
อันนี้ต้องบอกว่าโอ้พูดตอนนี้พูดไปก็ขนลุกไปตลอดเวลาเลยนะเอ่อน้อง
ค่ะ
อืม
ฮิม
ครับ
ยังไงคะ
ปกติแล้วเนี่ยคือต้องบอกว่า
<chuckles>
บี เอ็ม บี เอ็ม จี เนี่ยเอ่อเอ่อมีมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพี่เบิร์ตได้ได้เดินข้ามสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยขณะที่อยู่กลางสะพานคือคือรถเสียก็เลยทำให้ต้องเดินข้ามแม่น้ำเอ่อไม่รู้ว่าพวกเราได้เคยเคยข้ามสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ครับ
อ่านะครับก็ปรากฏว่าพอพอเดินไปถึงกลางแม่น้ำเนี่ยก็เห็นภาพเอ่อเหมือนเป็นภาพพญานาคที่อยู่อยู่บนท้องฟ้าใหญ่มากเลยนะครับเนาะในตอนนั้นเนี่ยก็เอ่อมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันเกิดอะไรขึ้นคนอื่นเห็นไหมอะไรต่างๆอันนี้แต่ว่าก็ไม่มีใครเห็นนะมีเราเห็นอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้
อืม
ค่ะ
ยนะครับก็เลยได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปไว้หนึ่งรูปเอ่อตรงนั้นนะครับแล้วก็เห็นภาพชัดเจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นภาพที่เป็นจุดเริ่มต้นว่าเอ่อพระพุทธศาสนาเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีพญานาคเนาะเราจะเห็นไปวัดไหนอะไรต่างๆเราก็จะมีพญานาคเนี่ยเอ่อคอยดูแลปกป้องอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าท่านมาสื่อว่าเอ่อเราจะต้องดูแลงานพระศาสนาหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะในในจุดเริ่มต้นตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันก็ใช้เอ่อจุดตรงนี้ในการมาสร้างเอ่อมาสร้างบริษัทและตัว
ค่ะ
บี เอ็ม จี เนี่ยจริงๆมาก็มาจากคำว่าเอ่อก็มาคิดถึงหลวงปู่นะครับนะหลวงปู่วัดปากน้ำแล้วก็มาที่วัดพระธรรมกายนะครับเนาะก็คิดว่าเอ่องานพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นงานที่สำคัญแล้วก็เอ่อใครที่ที่จะมาอยู่เบื้องหลังเอ่อส่งเสริมงานพระศาสนาได้เนี่ยเราอยากจะเราก็อยากจะทำตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะจุดสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลยเอ่อมาคิดว่า บี เอ็ม จี เนี่ยก็คือเอ่อครั้งแรกเลยก็คิดว่า Buddha of Monk Group หมายถึงว่าเอ่อเป็นมีมีพระสงฆ์ของของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่เพราะว่าถ้าไม่มีหมู่สงฆ์เนี่ยก็ก็คงคงไม่สามารถเอ่อสารงานต่อของพระพุทธศาสนาได้อะไรประมาณอย่างนี้นะครับเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาเลยไปกราบหลวงปู่นะครับนะก็เป็น
อื ม ค่ะ อืม
Buddhist of พระมงคลเทพมุนีโกหมายถึงว่าตอนนั้นเรากำลังจะเอ่อเรามีการสร้าง เอ่อหลวงปู่ในในองค์เอ่อทองคำใช่ไหมครับก็เลยเป็นเอ่อพระมงคลเทพมุนีโกเนี่ยนะครับ Buddha อ่า Buddhist of พระมงคลเทพมุนีโกก็คือ
อืม ค่ะ
เอ่อรวมใจของพวกเราเหล่าศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่อย่างเงี้ยนะครับเนาะอันนั้นก็
อื ม
ก็เป็นที่มาที่ไปในการเริ่มต้นของ บี เอ็ม จี นะครับแต่ว่าในในทั่วๆไปเราก็ขออนุญาตเป็น บี เอ็ม จี Best My Group ก็คือ
อืม
เอ่อกลุ่มที่เอ่อที่ดีที่สุดในในในปัจจุบันอะไรประมาณอย่างนี้นะ
นี่
อืมเห็นไหม
โอ้โฮไม่ธรรมดา
ใจผูกพันกับบุญกับพระ
ใช
<laughs>
เดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารไงจึงมาเป็นชื่อแล้วก็ที่มาของบริษัทนะคุณสายใจ
่ อื ม ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วทีนี้
ครับใช่
มาสู่เส้นทางของการสร้างบารมีเนี่ยได้อย่างไรล่ะคะ
อืม
เอ่อต้องต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งเราก็อธิษฐานเนาะอธิษฐานหลวงปู่ว่าคืออยากจะตอนนั้นเนี่ยเอ่อหลวงพ่อก็กำลังขยายพื้นที่แล้วก็มาสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ตรง สองพัน ไร่ใช่ไหมครับก็เลยอธิษฐานหลวงปู่ว่าอย่าเอ่อจริงๆตอนนั้นก็ไม่ไม่ได้มีทรัพย์มากมายที่จะมาทำบุญเอ่อตั้งใจอยากจะเป็นประธานรองนะครับนะก็คือเมื่อสาม
ค่ะ
สามสิบปียี่สิบกว่าปีสามสิบปีที่แล้วเนี่ยเงินหนึ่งล้านก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายนักเนาะพูดถึงอย่างนี้ก็อธิษฐานว่าถ้ามีเงินเข้ามาเนี่ยก็จะถวาย
ค่ะ
เอ่อหนึ่งหนึ่ง เอ็ม นะครับเนาะก็ปรากฏว่าในยุคนั้น
อืม
ก็มีเงินมีเงินเข้ามาที่เราสามารถที่จะไปเบิกเงินสดเอ่อ หนึ่งล้านเนี่ยนะครับเอามาถวายเอ่อได้ โดยที่เราไม่คาดฝันมาก่อน
อื
อ๋
นะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็
ม
อครับ
เลยอันนั้นถือว่าเป็นแบบจุดเริ่มต้นที่ว่าเอ้ยเราจะต้องถือว่าเรามาในเส้นทางที่เราต้องสร้างบารมีต่อเนื่อง
ครับ
ตั้งถึงปัจจุบันนะอืม
โอ้ดังนั้นเดี๋ยวรณกรขออนุญาตเจาะคำถามตรงนี้นิดนึงครับคือตอนที่ประธานเบิร์ตทำบุญหนึ่งล้านบาทเพื่อเป็นประธานรองฉลองพระมหาธรรมกายเจดีย์ครั้งที่หนึ่งเนาะรณกรยังจำได้เลยตอนเด็กๆแล้วก็
ค่ะ
ใช่
ทีนี้อยากให้ค่อยๆถักทอเรื่องราวตรงที่ว่าจากที่ประธานเบิร์ตเนี่ยครับเป็นเด็กอารามบอยเรียนเก่งเรียนดีแล้วก็เข้าวัดทำบุญจากที่ประธานเบิร์ตบอกว่าทำบุญสิบบาทร้อยบาทพันบาทแล้วทุกๆของการขยายใจเนี่ยเกิดจากอะไรที่ได้ฟังคำสอนของครูบาอาจารย์แล้วตกผลึกอะครับทำไมเราถึงขยายใจได้จากสิบบาทร้อยบาทพันบาทจนกระทั่งโอ้โหหนึ่งล้านบาทเงี้ยครับ
เออ
อะไรคือผลึก
คือคือตอนนั้นเนี่ยก็ แหมจะว่าไปตอนนั้นก็เป็นเรื่องที่ยากเนาะที่คนเพราะว่าเวลาที่เรามาแจกซองผ้าป่าทำบุญกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใส่ยี่สิบบาทใช่ไหมครับนะ
ใช่
ค่ะ
ใส่ยี่สิบบาทเต็มที่เลยคือร้อยนี่ถือว่าเป็นกรรมการแล้ว
<chuckles>
นะเออ
<chuckles> ครับผม
<laughs> หรือว่ารองประธานก็คือห้าร้อยนี่แหมใครจะได้ใส่เป็นประธานนี่ก็คือหนึ่งพันใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยเอ่อเป็นเรื่องยากที่เวลาที่เราบอกบุญใคร
อืม
เอ่อจะเป็นประธานเนี่ยไม่ง่ายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการการที่เราจะเอ่อถวายหนึ่งล้านโดยที่
อืม
เอ่อตัดใจ ออกจากตัวเราเนี่ยปัจจัยออกจากตัวเราไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ ที่ ยากมากๆแต่ว่าในตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่า
อืม
เอ่อถ้าเกิดว่าชีวิตคนเราเนี่ยเนาะ พอดีอยู่ในอาชีพของธุรกิจประกันชีวิตด้วยเพราะนั้นเราก็เห็นมาตลอดเวลาว่าโลงศพเนี่ยไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่เด็กไม่ได้ใส่ผู้ใหญ่ไม่ได้ใส่คนแก่ไม่ได้ใส่คนแข็งแรงไม่ได้ใส่คน
อืม
สวยคนหล่อคนขาวคนดำ
อืม
คือคือเราไม่รู้เลยว่าว่า เราจะไปอยู่ตรงนั้นเมื่อไหร่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เมื่อบุญมีโอกาสเราจะต้องทำ อย่างหลวงพ่อบอกว่าต้องทำเต็มที่เต็มกำลังเท่าที่เราเราสามารถทำได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาทุกๆครั้งที่จะถวาย บุญใหญ่ๆก็จะนึกถึงว่าถ้า เราไม่มีวันพรุ่งนี้เราจะมีโอกาสได้ได้สร้างบุญใหญ่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งก็จะจะคิดแบบนี้ตลอดเวลาเลยที่เราจะจะทำบุญใหญ่นะครับเพราะว่า
อืม อืม
เรา เราต้องใช้บุญตลอดเวลาที่ หลวงพ่อคุณยายได้สอนเอาไว้ตลอดนะว่าเราหายหายใจเข้าก็ต้องใช้บุญหายใจออกเราก็ต้องใช้บุญใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าวันนี้หายใจเข้าไม่หายใจออกก็หมดบุญแล้วนะหรือว่าหายใจ
<chuckles>
ออกแล้วไม่ไม่หายใจเข้าอันนี้เราก็หมดบุญเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็ ตัดใจว่าโอเคถ้าคิดว่าพรุ่งนี้ เราสามารถที่จะหาใหม่ได้มีอนาคตข้างหน้าถ้าเราไม่ไม่ย่อท้อนะเราอดทนต่อเนื่องในการ ทำงานเนี่ยเราก็เชื่อว่าทรัพย์ใหม่ย่อมเกิดขึ้นได้เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เมื่อทรัพย์ตรงนี้มีโอกาสเราก็เป็นไงครับ รีบตั้งใจทำเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ย
อืม
มหาธรรมกายเจดีย์ก็เพิ่งเริ่ม เริ่มเริ่มสร้างเนาะแล้วก็ศาลา สภาธรรมกายสากลก็ทำควบคู่กันไปบนความไม่พร้อมทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม <chuckles>
วัดก็สร้างบนความไม่พร้อมเราก็เป็นไงครับทำบุญบนความไม่พร้อมแต่ว่าเราก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่
ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ โอ้ ดีมากๆเลยนะคะ พอประธานเบิร์ตบอกว่าทำบุญไปด้วย แม้จะไม่พร้อมเนี่ยก็ทำไปด้วยนะคะ
อืม
ทำไมจึงเห็น เอ่อ ความสำคัญของบุญ แม้เราไม่พร้อมเราก็ต้องทำอย่างนี้ค่ะ บางคนแบบว่าที่กำลังชมอยู่ จะได้ข้อคิดดีๆจากประธานเบิร์ตไปด้วยนะคะ ตอนนั้นคือจัดสรรหรือ เอ่อ คิดอะไรอยู่นะตอนนั้นว่าถึงแม้เราไม่พร้อมเราก็ยังต้องทำบุญนะคะ
อืม
คือคือเอ่อตอนนั้นเนี่ยก็อธิษฐานเพราะว่า เอ่อคำอธิษฐานเนี่ยกับคำขอเนี่ยก็ก็ต่างกันเล็กน้อยเนาะก็คืออธิษฐานบารมีเป็นหนึ่งในบารมีสิบทัศใช่ไหมอธิษฐานบารมีเนี่ยเพราะฉะนั้นในสิ่งบางครั้งเนี่ยเราอธิษฐานไว้ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งการอธิษฐานเนี่ยก็ไม่มีใครรู้นะเพราะเราอธิษฐานคนเดียวใช่ไหม
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เออนะครับเราก็อธิษฐานไว้ว่าโอเคถ้าได้มีทรัพย์มาตรงนี้เราก็จะทำบุญแบบนี้เราจะทำบุญแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเรายึดมั่นในคำอธิษฐานเราก็เชื่อว่าสิ่งดีๆก็จะตามมาในชีวิตเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่
อืม
เมื่อเราอธิษฐานแล้วแล้วได้มาเอ่อมันได้มาตามสิ่งที่เราได้อธิษฐานเนี่ยเราก็ต้องทำตามสัจจะใช่ไหมสัจจะ
ครับ
อืม
บารมีก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งหัวข้อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้ง
อืม
เราก็ต้องมีสัจจะกับตัวเองด้วยว่าโอเคเราตั้งใจอธิษฐานไว้แบบนี้เมื่อมันได้มาจริงๆเราก็ไม่เราต้องไม่ตระหนี่อ่ะเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยอธิษฐานพอได้มาปรากฏตระหนี่นะพอถึงว่าเห็นเงิน
อืม
เห็นอะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่อยากจะไม่อยากจะสละออกไปว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในในสิ่งเหล่านี้ก็เลยยึด
อืม ค่ะ
ยึดถือ มาตลอดว่าเราเราหนึ่งเรามีสัจจะเราเอ่อ
ค่ะ
เอ่ออธิษฐานแล้วเมื่อได้เราก็ต้องทำตามสิ่งที่เราได้ตั้งใจอธิษฐานเอาไว้
ครับผม
ทุกครั้ง
ครับ ประธานเบิร์ตครับ คือชีวิตคนทำธุรกิจอะครับ ส่วนใหญ่เวลาที่ทำเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะครับ บางครั้งก็เจอ
อืม
โอ้โห
อุปสรรคบ้าง ประธานเบิร์ตเวลาที่เจออุปสรรคเนี่ย เคยโทษไหมครับว่าบุญทำไมไม่ช่วย
เออ
เคย เคยไหมครับ อันนี้คำถามนี้ต้องถามเลยเพราะว่าอยาก
แหม อันนี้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 พูดนี่แทงใจดำหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่กำลังตั้งคำถามว่าเคยมีบางครั้งไหมครับที่รู้สึกว่าเออบุญทำไมไม่ช่วย
อา เพราะบางคนเคยคิด
หรือถ้า
เออ
อา บางคน
ก็เลยอยากถามประธานเบิร์ตว่าเออมีวิธีจัดการความคิดไหมฮะ
แต่ อันนี้อ่ะอันนี้ถ้าถามตรงๆอะนะเชื่อว่าคนก็คงคิดเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนนะต้องคิดนะ
อืม
ค่ะ
เออคือเหมือนกับว่ามันแวบเข้ามามันแวบขึ้นมาเพียงแต่ว่าใครจะตัดแวบนั้นออกเร็วที่สุดอะ
อืม
อ่าแล้ว
ก็ก็ก็ไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
นะ
แล้วมีวิธีตัดแว็บยังไงครับผม
เออ
จัดการกับการตัดแว็บยังไง
ก็ก็ <laughs> ตัด คือคือคือตัดแว็บเนี่ยต้องบอกว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันเพราะว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ได้มีความศรัทธาอย่างอย่างอย่างคือถ้าแค่เชื่อ เชื่ออย่างเดียวไม่พอต้องต้องมีความเชื่อมากพอที่จนกระทั่งถึงศรัทธาตัวคำว่าศรัทธาเนี่ยมันมันจะลดทอนลงยากแต่ถ้าเกิดเชื่อพอใครมาพูดอะไรนิดนึงก็กลายเป็นไม่เชื่อแล้วแต่ว่าเราเนี่ยมีความศรัทธาเนี่ยเราเชื่อเราเชื่อมั่นในในหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายใช่ไหมครับความเชื่อเนี่ยมันสูงมากจนกระทั่งมีความศรัทธาว่าท่านต้องไม่ทิ้งเราแน่นอนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเรา
อืม
ค่ะ
จะต้อง ไปต่อแล้วก็ต้องประสบความสำเร็จประธานเบิร์ตมีคตินะไม่ไม่ไม่ได้รวยล้นฟ้าเพราะว่าเราไม่รู้จะเอาไปทำอะไรใช่ไหมรวยรวยล้นฟ้าเนี่ย
อืม ค่ะ
มีรถคันใหญ่ๆมีบ้านหลังโตๆเนี่ยไม่ได้คิดไม่ได้คิดถึงตรงนั้นคิดถึงว่าเอ๊ะเราจะสร้างสร้างบุญบารมียังไงเราจะสั่งสมบุญบารมียังไงเราจะใช้เงิน ที่ที่มีอยู่หรือว่าครอบครัวเนี่ยทุกคนก็ต้อง ดูแลตัวเองในในชีวิตของตัวเองในวันข้างหน้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าเรา
อืม
เราไม่สร้าง สั่งสมสิ่งที่ดีงามเอาไว้ในวันนี้เนี่ยแล้วแล้วใครจะมาทำถ้าทุกคนไม่ช่วยกันคิดว่า ว่าจะต้องสั่งสมจะต้องเอ่อทำสิ่งที่ดีงามเนี่ยเอ่อมันก็ทุกคนจากนี้ไปก็จะโกยเงินไปไว้ที่ตัวเองอย่างเดียวเลยหรือว่าจะจะเอาทรัพย์สมบัติไปไว้ที่ตัวเองอย่างเดียวสุดท้ายวันหนึ่งข้างหน้าก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดีถ้าเราจากโลกนี้ไปแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เราสั่งสมบุญบารมีได้ด้วยการเปลี่ยนจากโลกียทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ได้เนี่ยเราถือว่า
ค่ะ
เอ่อชีวิตเราเกิดมาก็คุ้มค่าแล้วที่ได้เป็นเอ่อลูกศิษย์ของ เอ่อหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายใช่ไหมครับ
อื ม ค่ะค่ะ
นะ
อืม
โอ้ ต้องบอกว่าเป็น เป็นวิธีคิดที่ดีมากๆนะคะนอกจากนี้เนี่ยเรียนก็เก่ง
อืม
เรียนก็จบ ทำธุรกิจหน้าที่การงานก็ยังสนใจในเรื่องของการศึกษาด้วยนะ
อืม
การศึกษาไม่จบเห็นว่าเรียน ดี โอ ยู ด้วยใช่ไหมคะที่ผ่านมา
เรียน ดี โอ ยูครับใช่ใช่นะก็ก็เรียนรุ่นเดียวกันเนาะคุณสายเอ่อพิธีกรสายใจนะ
อา ค่ะค่ะ <laughs> เพื่อนกัน เพื่อนกัน
เอารุ่นรุ่นเดียวกันเหรอครับ
จริงๆแล้ว
<laughs> รุ่นที่สาม
<chuckles>
เอางั้นเล่าเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ไหมคะ
เอ่อ
สิครับว่าเป็นยังไง
เออทำไมถึงเห็น
คือคืออย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยก็มีการพูดถึง ดี โอ ยู ใช่ไหมครับเนาะพี่เบิร์ต
ครับ
อืม
ก็ตอนแรกก็เอ่ออยากจะเรียนแต่ว่าตอนนั้นก็ทำงานเยอะเป็นประธานเอ่อผู้บริหารอะไรต่างๆของบริษัทเอ่อ เอ เอ อยู่นะครับตอนในช่วงนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอ๊ะเอ่อไม่มีเวลาเรียนคงไม่ได้เรียนแต่พอได้รุ่นหนึ่งได้มีการรับปริญญาใช่ไหมครับรับกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอ่อเอ่อรับจากหลวงพ่อเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ คุณครูไม่ใหญ่ค่ะ
เอ่อคุณครูไม่ใหญ่ตอนนั้นก็รู้สึกแบบเฮ้ย
อยากรับ
โอ้โหจริงๆแล้วเราอะต้องรับคนต้องรับตั้งแต่รุ่นหนึ่งนะทำไมเราไม่
<laughs> อืม ค่ะ
อืม
ไม่ไม่ได้เรียนสุดท้ายก็เลยสมัครตั้งแต่วันที่วันที่เห็นเอ่อหลายๆท่านขึ้นไปรับใช่ไหมครับนะก็ใช้เวลาเรียนสามปีนะครับจบ
ค่ะ อืม
ครับเนาะอ่านี่ก็ได้ได้คือเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องเลยนะในการที่เราต้องต้องมีการบ้านสิบข้อที่เราจะต้องทำตื่นแต่เช้าต้องปฏิบัติธรรมยังไงนั่งสมาธิยังไงต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
ปฏิบัติตนยังไงอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะก็
ค่ะ
ทำให้ได้เรียนรู้เรื่องของธรรมะมากขึ้นละเอียดมากขึ้นโดยืเฉพาะการ
อ ม
อืม
ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ
ค่ะ ก็เป็นโอกาสดีอะนะคะ
อืม
ก็เลยอยากให้ได้ถ่ายทอดว่า ดี โอ ยู เนี่ยดีอย่างไร เผื่อคุณผู้ชมชมอยู่ เอ๊ะ มันไม่เหมือนกับวิชาทางโลกเนาะ
อยากให้ไปเรียนอยากให้ทุกคนทุกคนในโลกนี้ควรจะเรียนนะวิเอ่อ
อ่า ค่ะ
อืม
ดี โอ ยู นะครับ
ทำไมจึงควรจะเรียนคะ นิดหนึ่ง อ่ะ ก่อนปิดเบรกนี้สำหรับ ดี โอ ยูแม้จะคุณจะจบปริญญาตรีมาแล้วเนี่ย
ต้อง ต้องบอกแบบนี้
บอกมันไม่เหมือนกันเลยยังไงคะ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราได้เรียนรู้ถึงถึงการปฏิบัตินั่งสมาธินะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่ meditation หมายถึงว่าทุกคนในโลกนี้สามารถทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเมื่อเรียน ดี โอ ยู เนี่ยอย่างน้อยสิ่งที่เราได้รับก็คือเรารู้ว่าวิธีการเอ่อเอ่อมีสติเอ่อปัญญาจะมาจากทางไหนอย่างไรนะครับเนาะแล้วก็การครองตน
อืม
ในใน ในโลกนี้เนี่ยจะเป็นผู้นำยังไงผู้ตามยังไงโอ้ทุกอย่างนะใน ดีโอ
ค่ะ
ยู มีสอนหมดเลยทุกเรื่องเลย
เบ็ดเสร็จครบหมดเลยเนาะก็
อืม
ครบหมดเลยนะ
คุณผู้ชมก็อยากให้คุณผู้ชมได้มาเรียน
โอ้
ดี โอ ยู เยอะๆด้วย
โอ้ฟังแล้วอยากเรียน
ดีโอ ยูเยอะ
อยากเรียน
จังเลยนะรณกรยังไม่ได้เรียนเลยนะฟังประธานเบิร์ดแล้วอยากเรียนจังเลย
เหรอคะอ่ะต้องไปโรงเรียนต้องไปโรงเรียน
ครับเดี๋ยวต้องไปโรงเรียน
อ๋อน้องฮิมน้องฮิมยังไม่ได้เรียนใช่ไหมน้องฮิม
ยังไม่ได้เรียนครับอย่าไปบอกใครนะครับประธานเบิร์ดว่ายังไม่ได้
<laughs> อ่า
แต่น้องฮิม
เรียน
พี่
คงเกินเกินเกินหลักสูตรแล้วนะน้องฮิมเนี่ย
อืมใช
อืมโอ้ยังครับต้องศึกษาอีกเยอะอันนี้ก็เป็นเรื่องราว
่ พี่ ใช่
ของประธานเบิร์ดนะครับคุณเอกวัฒน์รัตนสิริอำไพในตอนต้น
ใช่แล้ว อ่าเดี๋ยวเบรกนี้ให้ประธานเบิร์ดได้พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตามกันต่อนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของโอ้โหเข้าวัดมาตั้งแต่วัยเยาว์ขนาดนี้แน่นอนช่วงนี้เทศกาลบวชเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ประธานเบิร์ดนะคะเดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าท่านประธานเบิร์ดเนี่ยบวชรุ่นไหนอะไรอย่างไรบ้างและชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอานุภาพบุญก็เกิดขึ้นจะเป็นอะไรติดตามได้ในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ
ของเรา